สวัสดีครับ ครอบครัวพันล้านนะครับ วันนี้นะครับก็มาเยี่ยมแม่ดอกรักนะครับผม เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับ
มามือมา มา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  มาไว้มา
เหมยเหมยเหมยมาเลยมามาลูกมา มาเลยมามาลามา เหมยมาเลยมา
ไปเลยเลย มาอื่นอยากมามามา ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเหมยมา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 
มะนาวหรอก
มาเลยมามาเลยมา วันนี้นะครับควานเต้ยก็ คนเดียวเนาะมือนี้
ครับผม
ครับ
ก็โผล่แหงอ่ะ
แวะมาเยี่ยมเยียนครับ ก็ น่ารักนะครับนี่ครับ แม่เลี้ยงชบาแก้วครับนี่ครับ เติงเองเติงเองครับเติงเอง นี่อยู่กับ นี่ครับดอกรักครับ ก็เป็นควานเก่านะครับก็เคยคุ้นเคยกันมาครับ ครับก็มาแวะเวียน เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักนะครับ แล้วก็ควานเต้ยควานก๊อฟ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ
เขียวเขียวกัน
นะครับ ตอนนี้นะครับควานเต้ยนะครับก็ทำความสะอาดให้นะครับ ก็เป็นช่วงบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ โอเคครับเอาใจใส่ดีครับยกย่องสรรเสริญนะครับนี่ครับ แบบนี้ครับหาควานอย่างนี้นะครับ ต้องอย่างนี้เลยครับนี่ ครับ สวยงามมากเลยครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับตอนนี้ สวยงามมากครับ
นี่ก็ ในบ้านไม่ต้องต้องคูณอยู่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
แวะแวะมาเบิ้งถ้าได้กลับ
โอเคโอเคโอเคครับ
เราจะกลับไปดูทองคูณเหมือนกัน
ต้องกลับไปดูทองคูณอีกเนาะโอ้งานยุ่งครับงานยุ่งครับอย่างนี้แหละครับ วันนี้ดูกี่เชือกวันนี้
สองเดือนครับ
สองเชือกก็
จุดสามเขาไปแห่งานครับผมวันนี้
อ๋อ
แม่แม่โอ้กำ ป้าแพรกำไรครับผมไปแห่งานครับ
อ๋อ วันนี้ก็ดูทองคูณแล้วก็แม่ดอกรักเนาะ
ครับผม
อ๋อ อืมสวยงามมากครับนะครับ คิดถึงป้าแพรคิดถึงแม่น้อยไหมลูก เคยอยู่ด้วยกันกับแม่น้อยอยู่แล้ว นะครับ ใจดีนะครับแม่ดอกรักนะครับ นี่ครับ ใจดีมากเลยครับนี่
ก็ไม่รู้จักหาใครหรอกครับผม
ครับ แม่ดอกรักใจดีอยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะเคยเลี้ยงมาอยู่ จำได้อยู่ เออพอว่าก็มาจะโมงนะ
ประมาณ สามโมงสี่โมงนะครับ
อืม ครับ คุณพ่อก็จะกลับมาประมาณสามโมงถึงสี่โมงนะครับวันนี้ติดธุระนะครับ ก็มีน้องเต้ยนะครับคอยดูแลนะครับอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับตอนนี้ ครับ นี่ครับบุคคลที่ควรยกย่องนะครับควรช้างที่น่ายกย่องนะครับก็คือว่าเอาใจใส่กับช้างนะครับ จะยังไงก็ช่างเราต้องแบบว่าดูแลเอาให้ถึงที่สุดนะครับ ครับ เก่งมากเลยครับ
ดูแลน้องครับผมอยู่ใกล้ชิดกับเขานะครับผม
อืม
อยู่คนเดียวเขาเหงาเลยมาอยู่กับเพื่อนเขา
ครับ ครับครับถูกต้องแล้ว กดไลค์ให้เลยนี่ สุดยอดครับ บุคคลที่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับควานช้างนะครับนี่ครับ ต้องอยู่กับช้างตลอดนะครับผม เก่งมากครับ อ่า วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับน้องเต้ยนะครับ แล้วก็แม่ดอกรักนะครับหรือว่าเติงเรียกนะก็คือเหมย <laughs> น้องเหมยน้องเหมยค่ะโอเคครับ อ่าเดี๋ยวสิครับเด้อเหมยเด้อ ครับก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ ให้น้องเต้ยเนาะเอาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังพลานและก็ช่อง พายทองคูณด้วยนะครับ ช่วยกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ